เธอไปเรียนมาเหรอพี่ว่าเออพี่ว่าเธอ
หาแล้วคุณมาโชว์กล้ามตรงนี้อะไรเนี่ย
อะไรพาไปพอดิ
ก็
เธอเรียนเธอไปเรียนมา
เปิดทำงานไง
อ๋อพี่ว่าทำไมเธอตัวนี่
เออ
เปิดทำงานไงเปิดเข้ากล้องอะไรอย่างเงี้ย
ลง เออ เออให้มันได้สิให้มันได้อย่างนี้สิ
อืม หา
<laughs> ครับ
ครับผม
เอาเรื่องงานก่อนเหรอ อ่ะโอเคได้อ่ะพูดมาไปค่ะ
ครับ
ครับผม
ช่วงนี้หลังกลับมาซีรีส์จบงานก็รัวรุมๆเลย
โอ้โห
เจอกันทุกวันเลย
เจอทุก
ช่ำๆ
เออเจอทุก
วัน
แบบวันนี้แหละ
วันเลยอ่า
เดือนนี้เดือนนี้ฉ่ำมากแล้วก็คือตอนนี้เราพวกเราไป Asia Tour อยู่แล้วก็ไปที่แรกมาแล้วที่ฮ่องกงครับ
อ่า
แฟนๆก็ตอนต้อนรับกันดีมากที่สนามบินแล้วก็ตามไปที่งานกันเยอะมากเต็มเลยแล้วก็ ที่ต่อไปเป็น Japan
อ่าฮะ
ใช่ใช่ครับ
Japan ไปที่ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็
ก็น่าจะมีอะไรน่าตื่นเต้นเหมือนกัน เช่นเดียวกับที่ฮ่องกง
อ่า
อ่าเรารอไปเจอกับทุกๆคนอยู่แล้วอ่า
ครับ คือคือต้องบอกเวลาเราไป แต่ละที่เนี่ยมันมันจะมีความแตกต่าง แตกต่างกันมากเพราะว่ามันเหมือนเป็นการเล่น performance แต่ว่าสดๆอย่างเงี้ยแล้วแฟนๆเนี่ยเขาก็จะ react คนละแบบกันในแต่ละที่
อ่า
ใช่ และด้วยความไปเรื่อยของเรานี่แหละ มันก็เลยทำให้มันไม่เหมือนกัน
ไปเรื่อยไปเรื่อย
<laughs> ไปเรื่อยคู่นี้ไปเรื่อยอยู่แล้ว
อ่ะพูดพาไปไปเรื่อย
ครับ
อยู่แล้ว
ก็คือแม้แต่จะเดินสายแล้วแต่ว่าแฟนๆชาวไทยก็ยังมีโอกาสได้เจอยังออกอีเวนต์เรื่อยๆอยู่
ยังเจอ
ใช่ก็ได้เจอครับเพราะว่า
เดือนนี้ช่ำ
ก็เหมือนเราไปเอเชียทัวร์มีช่วง แล้วก็มีแบบช่วงที่กลับมาก็มาเจอกับแฟนๆตามอีเวนต์ต่างๆครับ
ว่า
ครับ
ออกงานฉ่ำแล้วได้พักบ้างไหมคะ
เออจัดการกับชีวิตยังไงกันสองคน
อือหือก็ค่อนข้างอยู่ระดับหนึ่ง
นี่คนนี้ดีกว่าคนนี้มีมีเรียนด้วยมีเรียน
เออใช่
โอ้โห หนักอยู่ ก็พยายามไป เข้าเข้าที่มัน
ทำได้
เอาให้รอดไม่ F ฝึไม่ F ฝึแบบนั้น
ไม่ไม่ไม่
เออก็อาจจะต้องมี drop ออกบางตัวครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะไม่ไหวเกินไป
คือแม้ว่า
ครับ
อย่างนี้ก็ไม่ตก
จบซีรีส์จบแล้วก็ยังไม่มีเวลาว่างที่จะแบบเออไปทุ่มกับการเรียนได้อย่างนั้นเหรอครับ
มันมันจบเปล่าไม่รู้อันนี้มันแบบมันก็มีงานเยอะต่างๆนานาไปเรื่อยๆ
อะไร อ่า
เออ
ก็คือเราก็คือยังยืนยันเหมือนเอางานในวงการ
ไม่เกี่ยว
เป็นหลักก่อน
เป็นหลักก่อน
ก็เหมือนอยากจะ เอ่อเรียกว่าอะไรทำเต็มที่กับโอกาสที่ได้รับมาครับ
ครับ
อย่างนี้ถ้าเรา drop แล้วมันจะจบไม่พอเพื่อนไหมภูอย่างเงี้ย
ที่เป็นเออ ใช่
ก็อาจจะมีแบบไป อัดตอนช่วงในท้ายเพราะเหมือนแบบพวกปีสูงๆก็อาจจะมีแบบช่วงเวลาที่มัน เออเรียกว่าอะไรหน่วยกิตเหลือแบบยังได้อาจจะไปอัดเอาช่วงนั้น
อยากแบบอืม
ครับ
น่าจะเป็นอย่างนั้นหวังว่าจะได้ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าช่วงนั้นงานรุมอีกล่ะ
เออถ้ายังรุม
โอ้โ
เออเธอจะทำยังไง
อยู่อ่ะ ตอน
ห
ภูเออ
นั้นก็ยังมีอยู่
ก็ ตามยถากรรม
ปรึกษาคนนี้ไหมปรึกษาคนนี้ไหมเขาแบบมีประสบการณ์เยอะ
ฮะ
คุณมาช่วยผมเรียนดีกว่าวิศวะ
เออ
เลย ไม่ตอนนั้นผมผมงานยังไม่ได้เยอะขนาดนี้ไงก็ไม่รู้จะช่วยยังไงเหมือนกัน
เออ แต่เขามีประสบการณ์จัดการชีวิตได้ดีนะ
อ๋อ
ก็ ต้องต้องแบ่งเวลาแหละครับเพราะว่าตอนนี้เอาตรงถึงผมไม่ได้เรียนเนี่ยก็ไปฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องหาเวลามา gap ช่วงว่างๆหรือว่าไปเรียนร้องเพลงไปเรียนเต้นอะไรเงี้ยเราเราไม่รู้เราจะได้ใช้ตอนไหนเผื่ออนาคตเรา มีนักข่าวมาเพิ่มมากกว่าเดิมจำนวนมากขึ้นเราอาจจะต้องไปเต้นโชว์ที่ไหนหรือ
อ๋อ
อ่า
เปล่าอะไรอย่างนี้ ครับ
นี่ก็แสดงว่าช่วงนี้ก็เตรียม
<laughs>
body อยู่อย่างดีเลยดูแลร่างกายอย่างดีเลย
อ่าก็แม่เขาพูดแล้วว่า
train อยู่แล้วเดี๋ยวตอนเนี้ย
แม่ไม่ปล่อยให้เหงา
เอ
อ่า
ลูกก็เลยเตรียมพร้อมเพื่อทำงานพร้อมแม่ชอตแหละครับ
อ มันต้องไม่เหงาอยู่แล้วมันต้องว้าว
เออ
ชวนเขาไปด้วยแล้วเวลาไปไปยิม
น้องน้องน้องเขา train กับพี่คนหนึ่งส่วนผมก็ train อีกคนหนึ่ง
<laughs> อ่า
อืม
ครับผม
ตอนนี้ได้ได้อย่างที่เราชอบยัง body
โอ้ยังครับเพิ่งเริ่มเองแต่แต่ว่าอยากให้ดีกว่าเรื่องเดิมครับอยากให้ดีกว่าเอ่อที่ที่ผ่านมาแล้วก็ถ้ามีโอกาสโปรเจกต์หน้าเนี่ยจะให้
เออ
<laughs> หนูหนูก็น่ารักเกินอ่ะ
อ่า เออ
นั่นแหละก็จะให้ดีกว่าเดิมแล้วก็ให้ว้าวกว่าเดิมครับ
ครับผม
อย่างอย่างโปรเจกต์นี่คือทางค่ายวางไว้บ้างอย่างของเราคู่เรา วางไว้อีกหรือยัง
เว้ยไออันนี้อันนี้เราถามมานะเนี่ย <laughs> ก็ก็อย่างที่พี่ชอตบอกไปครับก็
ไม่รู้ เขาพูดไปแล้ว
ก็นั่นแหละครับก็มีแน่นอนแต่แค่ต้องรอกันอีกสักอึดใจเดียวอ่
อืม
อึดใจจริงๆอึดใจจริงๆ
า ไม่นานหรอกไม่นานแบบแป๊บเดียวขอเวลาทำงาน <laughs> มันค่อนข้างจะแน่นคิวค่อนข้างจะแน่น
เอาเวลา มันจะมีเวลาหายใจกันไหมอะถ้าอย่างนั้นอะ
คือคือถ้าถ้าทุกอย่างเริ่มจริงๆเนี่ยน่าจะน่าจะ ยุ่งกันมากๆเพราะว่าเราก็ทำงานไปด้วยแล้วก็ถ้าโปรเจกต์ใหม่เริ่มเนี่ยก็คงต้องซัดโปรเจกต์นั้นไปด้วยเริ่มใหม่แบบเหมือนเริ่มศูนย์เลยอะเพราะว่ามัน
อ่า
เหมือนทำแบบหลายๆอย่างแบบไปพร้อมๆกันเพื่อที่จะตอบโจทย์แล้วแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บพอดี
ก็ อืม พร้อมๆกัน
อ่า
ทุก
ครับ
ทุกแบบช่วงเวลาอ่า
อย่างตอนนี้เรามีชื่อเสียงแล้วเรามีวิธีเป็นการจัดการแฟนคลับให้อยู่เป็นระเบียบเรียบร้อยยังไงกันบ้างไหม
มีชื่อเสียงเหรอ
เออ
เธอดูสิเนี่ยเธอดูสิเนี่ย
ไม่แฟนคลับแฟนคลับเยอะๆอะไรเงี้ย
<laughs>
แฟนคลับเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เหมือนเอาจริง
อย่างด้อมเรามีวิธียังไงบ้าง
ด้อมผมผมรู้สึกว่าอยากให้แบบ เหมือนแฟนๆด้อมตั้งแต่แบบจุดจุดเริ่มต้นที่แบบคนที่เข้ามาก่อนหรืออะไรแบบเนี้ยแล้วคนที่เข้ามาทีหลังเงี้ยให้แบบรักกันแบบคนมาก่อนก็อาจจะแบบช่วยๆอะไรกันอย่างเงี้ยครับอยากให้รักกันทั้งด้อมเหมือนที่มารักพวกเรา เพราะว่าการมีทุกคนอยู่พร้อมกันแบบ เยอะขนาดนี้มันดีมากๆสำหรับเราครับ
ครับ
อย่างอย่างพวกเราคู่เราเคยมีเจอเหตุการณ์แบบผู้อื่นเขาบ้างไหมที่แบบว่าเฮ้ยมีตามถึงบ้านนั่นนู่นนี่ไปเฝ้าหน้าบ้านอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย
บางคนแบบ
อืมก็
ไม่มีนะ
อืม ยังไม่เจอใช่ไหมยังไม่เจอ
ไม่ไม่ไม่มี ก็ขอว่าอาจจะไม่มี
<laughs>
เออ
ครับ
แต่ผมรู้สึกว่าแบบเรียกว่าอะไรอ่ะแฟนๆแบบแฟนๆของผมเนี่ยค่อนข้างจะแบบ
อืม
น่ารัก
เข้าใจเหมือนแบบใช้ชีวิตแบบ
อืม
อะไรของเราประมาณเนี้ยครับก็ขอบคุณจริงๆที่แบบเข้าใจว่าแบบเออพวกเราก็เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็
อ่า อืม
เหมือนผมอะยังมีแบบชีวิตมหาลัย
อ่า
ตอนแรกก็แบบ เรียนไง แล้วตอนนี้มีงานมาด้วยก็ค่อนข้างจะเหนื่อยมาก ก็ขอบคุณที่คอยยังคอยสนับสนุน support ไปเรื่อยๆครับ
เขาเขามีพื้นที่ให้เราเหมือนกันไม่ใช่แบบว่าตามจีตลอดเวลา
ใช่เหมือนเขา ใช่เหมือนเขาแบบคอยแบบเต็มที่กับเวลาแบบมีงานกับเราแต่แบบพื้นที่ส่วนตัวเวลาส่วนตัวเขาก็แบบเว้นระยะห่างให้เราเข้าใจครับขอบคุณจริงๆครับ
แต่อย่างก่อนหน้านี้พาเวลเหมือนมีแบบที่ออกอีเวนต์แล้วมีคนไปโดนหน้าหรือโดนอะไรพาเวลใช่ไหม
มีคนจู่โจม
อ๋อ อันนั้นอันนั้นน่าจะผมไม่แน่ใจว่าไม่ไม่น่าจะใช่แฟนคลับหรอกน่าจะเป็นคนแถวนั้นครับแล้วเขาเหมือนอาจจะไม่ได้ตั้งใจหรอกครับคืออาจจะไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเขาเขาผมว่าเขาไม่ได้คิดจะทำร้าย
เออเราต้องระมัดระวังมากขึ้นไหมพาเวลาไปอย่างนั้นแบบว่าเออจังหวะออกงาน
เวลาออก
ก็อาจจะต้องต้องระวังขึ้นเพราะว่าเวลาเราเดินเนี่ยเราอาจจะบางทีผมก็อยากทักทายแฟนคลับแต่ว่า
ใช่ผมก็แบบไปไปเรื่อยกับทั้งสองฝั่งอาจจะไม่ได้ดูครับก็
ครับ คือผมอยากอยากทักทักทายแฟนคลับแต่เวลาเดินไปเนี่ยเราก็อาจจะไม่ค่อยได้ระวังอะไรอย่างเงี้ยครับฮะเออ
ดูแลเวลาเวลาเดินอะไรอย่างเงี้ยต้องมี
เออมีการ์ดทีมคอยดูเออ
อันนี้ก็คิดอยู่ว่าก็อาจจะต้อง
แม่แม่ว่าไงก่อนแม่เป็นห่วงขนาดไหนก่อน
<laughs> แม่เขาเป็นห่วงแหละเขาเขาก็ตอน
อันนี้แม่พี่ชอตพี่เอสเขาก็รับฟังแบบ
อ่า
feedback จากแฟนๆทุกคนอยู่ครับก็เรื่อยๆกำลังปรับตัวก็เข้าใจที่เขาสองสองคนก็ใหม่ระดับหนึ่ง
อืม อ่า อ่า
กับวงการที่เขาพูด
ครับ
ก็นั่นแหละครับ ก็ขอบคุณจริงๆสำหรับแฟนๆทุกคนแล้วกัน
หนูเป็นอะไรหนูเขินพี่เหรอ
เออเออ
วันนี้ค่อนข้างร้อนอ๋อวันนี้ค่อนข้างร้อน
อ๋อหนูร้อน <laughs> โอเค
อ่ะโอเคนะเขาแรงที่แล้วค่ะ
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับครับผม
ได้ครับ
เขาเรียกพี่ละ
เขาแรงพี่ละพี่ยังมีมีเรื่องจะคุยกับหนูอีกนาน
โคโคกล้องพี่หน่อยโค
ให้พี่คุยพี่คุยชั่วโมงนึง
ครูพาเวลกล้องพี่ครับ
แม่ไอ้มีบอกมาตรงนี้เหอะถ่ายด้านข้างกันหน่อยนะมาถ่ายด้วยกันเออ
พาเวลโอเค
พี่ต่อว่าอย่าเพิ่งไปนะลูกหนึ่งสองสามอีกทีค่ะแนวนอนค่ะอ่ะผู้พาเวมาหาพี่ทีลูกหนึ่งสองสามเออดีงามลูก
นะครับ
กล้องไหนนะครับกล้องนี้พี่ต้องฝากถ่ายรูปไหม
พี่เอสพี่สอน
กล้องไหนกล้องไหนกล้องไหน
อ่าครับผม ครับผมเอาข้างบนก่อนดูไปแล้วเดี๋ยวเราไล่มาฟ้าบอ่า
ไหนกล้องนั้นกล้องนั้นครับอันนี้นะครับโอเคครับ
ขอบคุณ
ได้ครับจ๋า